สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้ ครูเบิร์ตได้โพสต์ถึงต้นข้าวออกรวง ต้นข้าว รูปนี้เป็นรูปที่สามแล้วที่ครูเบิร์ตวาดให้หนู ซึ่งไม่เคยวาดให้นักร้องประกวดคนไหนเท่านี้มาก่อนนะลูก ขณะที่โพสต์นี้หนูเป็นแชมป์ สี่สิบเก้า สมัย และกำลังจะแข่งสมัยที่ ห้าสิบ ซึ่งครูมั่นใจว่าจะไม่พลาดแน่ ภาพนี้ครูตั้งชื่อภาพว่าต้นข้าวออกรวง ครูนึกถึงชื่อหนูว่าต้นข้าวเป็นชื่อที่น่ารัก สมัยเด็กๆบ้านครูติดกับทุ่งนา ตอนเด็กๆครูจะเห็นเขาไถนา เขาหว่านข้าวหว่านปุ๋ย เห็นต้นกล้าค่อยๆงอกจากเมล็ด เห็นต้นข้าวเติบโตจนออกรวงสีทองเต็มทุ่งนา เวลาต้องแสงแดดอ่อนๆที่เขาเรียกว่าทุ่งรวงทอง ไม่ผิดเลยลูก ทั้งสวยแล้วก็ไม่เคยเบื่อเลย ต้นข้าว หนูเหมือนต้นข้าวที่กำลังเติบโต ไปออกรวงออกผลิตผล แต่ที่หนูเจริญเติบโตสูงขึ้นไปเท่าไหร่ หนูก็ยังน้อมลงมาอย่างน่าเอ็นดู ต้องชื่นชมคุณย่า ต้องชื่นชมคุณครูและตัวหนูที่มีส่วนร่วมให้ต้นข้าวเป็นต้นข้าวที่สมบูรณ์ทั้งคุณภาพ และศีลธรรม จรรยา กิริยา นี่คือเหตุผลที่ครูเอ็นดูหนู และเชียร์หนูมากกว่านักร้องคนใดที่เคยเชียร์มา หนูเก่งมาก หนูจะเฟียสจะมั่นแค่ไหนก็ได้ แต่หนูกลับอ่อนโยนอ่อมน้อม มีสัมมาคารวะน่ารัก ครูมอบภาพนี้ให้หนู แอดขออนุญาตและขอขอบคุณภาพและโพสต์ดีๆของครูเบิร์ตนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดขออภัยด้วยค่ะ และต้นข้าวก็ได้ทำให้ครูเบิร์ตมั่นใจและไม่พลาดในตัวต้นข้าว วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องต้นข้าวได้แชมป์ ห้าสิบ สมัยดวลเพลงชิงทุน หมุนวงล้อเงินไชโยสะสมเงินทุนไปทั้งสิ้น เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท แชมป์ตัวน้อยขอสู้คว้าทุนต่อชีวิตสองคนย่าหลาน อย่าลืมอย่าพลาดนั่งหน้าจอรอชม รอเชียร์ รอส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าว รายการดวลเพลงชิงทุน วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา หกโมงเย็น ช่องวัน สามสิบเอ็ด สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้มีความสุขกับการชมน้องต้นข้าวกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้พ่อๆแม่ๆแฟนคลับทุกท่าน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ